โอ้โหแปลงนี้สวยมากเลยอันนี้กี่ไร่เนี่ย
ทั้งหมดหกสิบครับ
ทั้งหมดหกสิบเลยนะ อ๋อเราเราปล่อยน้ำมาตามคลอง
ทุบใส่ครับ
เอออ๋อเนี่ยครับเป็นคลองกลางนี่เลย รถเกี่ยวมันจะวิ่งได้เนาะ
ใช่
อ๋อ เต็มเลย รู้สึกมันหนาไปไหมหวานหนาเหรอ
หวานหนาให้หวานหนา
อ๋อหวานหนาเกินไปเนี่ยมันก็จะเกิดอ่า มันไม่แตกกอเยอะเพราะว่ามันหนาเกินมันแตกกอไม่ได้
สองถังครึ่งนะ
<laughs> เออ สองถังต่อไร่นะ
ครับ
อ่าทำไมอ่าถึงหวานหนาจังอ่ะ
เขาบอกให้หวานหนาข้าวมันเบา
อ๋อ เออไปดูข้าวเลยลูก <laughs> อ๋อเขาบอกให้หวานหนามันก็หนาหนาปึ๊ดเลย
พ้นพ้นพ้นหวาน
เพราะคนหวานเขาบอก
ครับ
เขาไม่นึกว่ามันจะขึ้นเยอะขนาดนี้มั้ง
ครับ
โอ้แต่มันขึ้นเยอะมันเบียดกันอุตลุดเลยเนี่ย
เนี่ย
นะรู้สึกว่าหนามากเลยดูสิ
เนี่ย
มันหนาจน เนี่ย <laughs> แต่ก็งามอยู่ นี่เพิ่งเอาน้ำเข้า
เวลาข้าจะใส่ปุ๋ยเที่ยวสอง
อ๋อจะใส่ปุ๋ยรอบสอง
ครับ
ทีนี้ก็เขียวปึ๊ดแล้วทีเนี้ยใส่ใบหยกเอาใบหยกมาส่ง
ครับ ครับ
อ่าตอนนี้ปรากฏว่าข้าวดีดหายไปไม่ได้ตัดนะครับแล้วก็เหลือหญ้าพุ่มพวงนิดหน่อย ตอนนี้อ่าฉีดยาฆ่าหญ้าก็เลยข้าวข้าวบางส่วนก็ชะงักไป แต่ก็ถือว่าดีไม่มีข้าวดีดเนาะ
ครับ
รู้สึกพอใจไหมไม่มีข้าวดีด
ไม่พอใจครับ
อ่าพอใจนะ
ครับ
อ่าไม่มีข้าวดีดเลย
มีแต่มันไม่เยอะครับ
ไม่เยอะเมื่อก่อนนี่เยอะไหม
คนเยอะครับ
โอ้ต้องตัดหลายรอบเลย
ครับ
โอ้โหตัดรอบไหนมั่งตอน
ตอนตอนเล็กก็มา
ตอนเล็กก็ตัด
ตอนเล็ก
อ่า
ประมาณเดือนก็ตัด
ตัด
อ่า
อ่า
อีกก่อนก่อนก่อนเข้าออกรวงก็ตัดเที่ยวตัดประมาณสามเที่ยวครับ
ตัดอีก โอ้แล้วจะใครจ้างตัดไหมหรือตัดเอง
จ้างจ้างเขา
โอ้เสียเวลาเสียเงินไปจ้างเขาอีก
ครับ
โอ้โหเห็นไหมอันนี้ประหยัดไปสามรอบไม่ตัดเลย
ครับ
โอ้โหดีใจไหมเงี้ย
ดีใจครับ
<laughs> ดีใจดีใจโอ้นี่ครับพี่น้องครับดูครับ
เม็ดเดียวไหม
ดีใจมากเลยอ่ะ
นะนวด
เออดูดูดูไปดูกอข้าว นี่ครับกอข้าว
ต้องเอามือขุด
เออโอ้โหรากมัน
ไม่งั้นเอามันไม่ขึ้น
มันแข็งขนาดนี้เลยต้นแข็งเป๊ะเลยครับพี่น้องครับ ดูดูดูต้นมันแข็งมากเลย ลำต้นแข็งเป๊ะโอ้โหมันแตกกอ
แตกเยอะ
ใช่
กอใหญ่มากเลยอ่ะเพราะอะไรเพราะว่ามันได้แร่ธาตุอาหารที่ดีสมบูรณ์ไง เออแตกกอเยอะมากเลย
ดูรากมัน
เออ
อ่าอ่า
ต้องเอามือขุด ไม่ไม่เอามือขุดดึงไม่ขึ้นหมดติดเลย
อ่า นั่นไง
เดี๋ยว
เนี่ย
โอ้โหนะครับนี่ครับเห็นไหมครับดี
ต้องเอามือขุด
อ้าวดำคืน
ดูเขาก่อน
เออโอ้โหนี่ครับพี่น้องครับ งามมากจริงๆหนาปึ๊ดโอ้โหตรงนี้ มีปลาช่อนไหมเนี่ย
ไม่รู้ไม่ป่า
<laughs> โอ้โห ตรงนี้นะ
เนี่ยดู
งามมากเลยตรงเนี้ย
รากโอ้โหรากเดินดีต้องขุด
เออ
เนี่ย ขนาดที่อยู่บนหัวคันนา
โอ้โห
รากเพียบเลย
เนี่ย รากเยอะมาก
รากเดินดี
โอ้โหงามมากงามมากพี่น้องครับ
แต่ต้นมันต้นต้นมันใหญ่ต้นมันแบน
นี่ตรงเนี้ย
ใช่
โอ้โห
ปีแล้วมันก็สูงมาก
เออ
นะ
แปดห้านะไม่แปดห้า
ไอ้ใบหยกไม่สูงมาก
โอ้โหพี่น้องครับ โอ้แมนมาดูตรงนี้เนี่ยงามมากเลยอ่ะ
เออที่ ไปเริ่มสมัครที่อะไรที่ที่กระจอกอะได้ก็ได้สองเกียร์จริงเปล่า
โอ้โหอย่างงามครับพี่น้องครับ
รู้เลยแล้วต้นเบอร์สิบสองไม่เหรอว่าโดน
ตรงนี้งามมากเลย
ขาดขาดสิบกิโลสองตัน
เขียวใบตั้งครับพี่น้องครับเขียวใบตั้ง
อันนี้เรื่องจริงก็เลยก็ถามถามว่าจริงหรือเปล่า
นี่นะฮะ